แต่ละรูปแบบมีข้อดีและข้อจำกัดของตัวเองขึ้นอยู่กับระยะเวลาฝากความยืดหยุ่น ความสามารถในการถอนก่อนครบกำหนด และอัตราดอกเบี้ยที่ได้รับผู้ฝากควรพิจารณาเลือกวิธีที่เหมาะสม หรือผสมผสานหลายรูปแบบ ให้ยืดหยุ่น เพื่อรักษาสภาพคล่องเมื่อต้องการและเพิ่มผลตอบแทนจากเงินว่างตัวอย่างเช่นเงินฝากประจำหนึ่งปีมัก ให้อัตราดอกเบี้ยสูงกว่าบัญชีออมทรัพย์ ปกติอย่างมีนัยสำคัญ ดังนั้นหากคุณไม่มีความจำเป็นต้องใช้เงินในระยะสั้นการเลือกฝากประจำจะเป็นวิธีที่มีประสิทธิภาพกว่าในการทำให้เงินงอกเงยลองออมเงินในรูปแบบนี้ และรักษาระยะเวลาหลายปีคุณจะประหลาดใจกับยอดเงินที่สะสมได้ นอกจากนี้ข้อมูลในทางปฏิบัติยังแสดงให้เห็นว่าความแตกต่างของผลตอบแทนระหว่างเงินฝากแบบ ไม่มีกำหนดระยะเวลาและเงินฝากแบบมีระยะเวลาคงที่เพิ่มขึ้น เรื่อยๆ เมื่อเวลาผ่านไปเพียงแค่ใช้เวลาปรับเปลี่ยนวิธีการฝากเงินคุณก็จะได้รับผลตอบแทนที่มากขึ้นอย่างง่ายดายหลังจากอ่านบทความนี้ฉันเชื่อว่าตอนนี้คุณเข้าใจความสำคัญของการจัดสรรเงินบางส่วน ในแต่ละเดือนไว้ในบัญชีออมทรัพย์ของตัวเองแล้ว